แล้วก็เอาไหมแทงเข้าไป ดู มาดูการปะยางรถแบบ แทงไหมกันครับ เติมลมเข้าไปหารูรั่วครับ นี่เจอแล้วครับ ก็จะเอาไหมแทงไปเลยครับ อันนี้ เจาะเปิดรูก่อนนะครับ แล้วก็เอาไหมแทงเข้าไป ดู นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เติมลม เรียบร้อยครับ แล้วก็ตัดแต่ง ให้สวยงามครับ โอเคครับผม